สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของนายกรัฐมนตรีคนที่สามของไทยมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ผู้นั้นก็คือจอมพลแปลกพิบูลสงครามค่ะคุณผู้ฟัง จอมพลแปลกหรือจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ เดิมชื่อแปลกขิตสังคะ แต่ว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อของป.พิบูลสงคราม ท่านเป็นนายทหารแล้วก็เป็นนักการเมืองค่ะจอมพลป.มีผลงานเด่นๆหลายเรื่อง แต่เรื่องที่เป็นที่รู้จักกันมากก็คือ ท่านประกาศนโยบายเรื่องของผัวเดียวเมียเดียวค่ะคุณผู้ฟัง แต่ในชีวิตของท่าน ท่านไม่ได้มีเมียเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะเอาเรื่องของเมียคนที่สองของท่านมาเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ฟัง เรามารู้จักกับจอมพลแปลกพิบูลสงครามกันก่อนนะคะ จอมพลแปลกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ในช่วงที่สองคือ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อย รวมระยะเวลาทั้งสองช่วงก็คือ สิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบห้า วัน ซึ่งนับเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งนานที่สุด และยังเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าการกระทรวงศึกษาธิการว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ว่าการกระทรวงการคลัง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะคุณผู้ฟัง จอมพลป.เป็นหัวหน้าสมาชิกคณะราษฎรสายทหารบกชั้นยศน้อยนะคะ เป็นผู้ที่มีบทบาทในการเมืองไทยตั้งแต่ตอนปฏิวัติสยาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ยิ่งมีฐานะทางการเมืองที่ดีขึ้น หลังเป็นผู้บังคับบัญชาทหารฝ่ายรัฐบาลปราบกบฏบวรเดชในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นับตั้งแต่นั้นมาจอมพลป.ก็ดำรงตำแหน่งในรัฐบาลคณะราษฎรมาโดยตลอด โดยในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็เริ่มแสดงความเป็นเผด็จการมากขึ้น จนมีความแตกแยกกับคณะราษฎรสายพลเรือน และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง จอมพลป.ได้ออกประกาศรัฐนิยมหลายข้อ โดยใช้แนวคิดชาตินิยม เปลี่ยนชื่อจากสยามมาเป็นไทย โดยดำเนินนโยบายเป็นพันธมิตรทางทหารกับญี่ปุ่น จนในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จอมพลป.ก็ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หลังจากที่แพ้เสียงในสภาในการร่างกฎหมายสำคัญสำคัญ ประกอบกับสถานการณ์โลกในขณะนั้น ฝ่ายอักษะกำลังแพ้สงคราม แต่หลังรัฐประหารในประเทศไทยในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จอมพลป.ก็ได้รับการทาบทามกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง ถือเป็นหนึ่งในผู้นำการเมืองสามเศร้าในช่วงนั้น แต่ก็ไม่มีฐานกำลังที่มั่นคงของตัวเอง จึงทำให้พยายามที่จะสร้างความชอบธรรม โดยการเข้าร่วมกับสหรัฐอย่างเต็มตัวในสงครามเย็น และพยายามที่จะเปลี่ยนรูปแบบการปกครอง แต่กระนั้นก็พ่ายการแข่งขันชิงอิทธิพลกับกลุ่มที่เบื่อหน่ายการเสพติดอำนาจของจอมพลป.จนพ้นจากตำแหน่งในรัฐประหารในประเทศไทยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยการเลือกตั้งครั้งนั้น ถูกขนานนามว่าเป็นการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุด และถูกชิงอำนาจโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นับตั้งแต่นั้นมาจอมพลป.ก็ลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น จนถึงแก่อสัญกรรมค่ะคุณผู้ฟัง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง มีหนังสือเรื่องชีวิตรักของจอมพลป.พิบูลสงคราม ตีพิมพ์เผยแพร่ออกมา ซึ่งเป็นผลงานของจรูญกุวานนท์ได้เปิดเผยข้อมูลชีวิตรักและก็ผู้หญิงที่ถูกกล่าวขานในฐานะมีสัมพันธ์สวาทกับจอมพลป.โดยระบุนามผู้หญิงไว้หลายคนนะคะ แต่มีอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคำนึงนิตวงศ์วัฒนะ ซึ่งคนนี้เองที่จอมพลป.ก็ยอมรับว่าเป็นเมียอีกคนของท่านจริงๆ จอมพลป.ได้อ่านสิ่งที่จรูญเขียนถึงตนเอง และก็ยอมรับว่าสตรีที่เป็นภรรยาจริงๆ อีกคนหนึ่งก็คือกำนึงนิตวงศ์วัฒนะ และมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งที่ได้ตีพิมพ์เนื้อหาชีวิตรักของจอมพลป.นะคะ ก็คือเขียนโดยคุณชายสวัสดิ์ มีกล่าวไว้ในหนังสือฉบับนั้นตอนหนึ่งว่า จอมพลป.พิบูลสงครามเคยมีเรื่องเกี่ยวกับความเป็นคนเจ้าชู้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้ชายโดยทั่วๆไป แต่ก็ไม่อื้อฉาวเสียหายหรือได้เอาเงินทองไปหว่านซื้อร่างกายผู้หญิงไม่เลือกหน้าอย่างคนบางคน ซึ่งอันนี้จงใจพูดกระทบจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็เสียชีวิตไปแล้ว และเอ่ยว่าคนสุดท้ายที่จอมพลป.รับเลี้ยงดูเป็นภรรยาและเกิดบุตรด้วยกันก็คือคุณคำนึงนิตพิบูลสงคราม มีบุตรชายสองคน คือเด็กชายธนาพิบูลอายุเจ็ดขวบ และเด็กชายธนิตพิบูลอายุหกขวบ มีการกล่าวกันว่าคำนึงนิตคือสาวสวยในตาโศกที่จอมพลป.ยอมรับและก็ยืนยันตัวตนในฐานะเมียอย่างเปิดเผยต่อสังคม ดังคราวหนึ่งหลังเสื่อมคลายอำนาจไปแล้ว จอมพลป.ได้เขียนจดหมายลงวันที่ แปด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ็ด ส่งจากกรุงโตเกียวมายังหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ซึ่งจรูญกุวานนท์รั้งตำแหน่งบรรณาธิการอยู่ มีข้อความว่าขอขอบใจที่ลงข่าวผม แต่ชื่อคุณคำนึงนิตพิบูลสงครามยังเขียนผิด ผมช่วยบอกแก้มาให้ ชื่อไม่ใช่คนึงนิต แต่เป็นชื่อคำนึงนิต จึงจะถูกต้อง คราวหลังคุณจะเขียนช่วยเขียนให้ถูกด้วย จะขอบคุณมาก เข้าใจว่าคนึงนิตจะเป็นคนละคนกับคำนึงนิต ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่มีผู้วิพากษ์วิจารณ์จอมพลป.ทำนองที่ว่า เคยเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้เสนออุดมการณ์ผัวเดียวเมียเดียวให้ประชาชนปฏิบัติตาม แต่ตัวเองกลับมีภรรยาหลายคนมาตลอด ดังนั้นในจดหมายลงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ็ด ส่งถึงบรรณาธิการหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์ ท่านจอมพลป.จึงกล่าวตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าไม่ได้มีภรรยาหลายคน ข้าพเจ้ามีภรรยาคือท่านผู้หญิงคนเดียว นอกนั้นก็มีผู้ที่รู้จักกันฐานเพื่อนอีกคนนึง คือคุณคำนึงนิด ได้มาอยู่เป็นเพื่อนที่โตเกียวและมีบุตรกัน นอกนั้นก็ไม่มี และไม่ได้ติดต่อเลี้ยงดูใครด้วย หมดเพียงเท่านี้ คุณคำนึงนิดเป็นบุตรสาวของนายค้น มุสิกบุญเลิศ คหบดีชาวอุดรธานี เมื่อบิดามารดาถึงแก่กรรมตอนที่เธอยังเยาว์อยู่นะคะ ก็มีคนอุปการะ คนนั้นก็คือพี่เขย ชื่อนายประพัฒน์วงศ์วัฒนะ โดยนายประพัฒน์เลี้ยงดูเธอแบบบุตรบุญธรรม พร้อมกับให้ใช้นามสกุล คำนึงนิดเริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดอุดรธานี จบชั้นมัธยม แล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพศึกษาต่อที่โรงเรียนฝึกหัดครูสวนสุนันทา หญิงสาวมีนิสัยรักเด็กก็ใฝ่ฝันที่จะเป็นครูสอนนักเรียน แต่แล้วก็มิทันได้ร่ำเรียนจนตลอดรอดฝั่ง ก็เกิดเหตุการณ์บางประการให้ต้องลาออกเสียกลางคัน โดยอำลาเมืองหลวงย้อนกลับไปอยู่อุดรธานี เขาทำงานที่ธนาคารศรีอยุธยาสาขาอุดรธานี ซึ่งชะตาชีวิตของคุณคำนึงนิดนะคะ ได้เปลี่ยนไปเมื่อเธอได้เจอกับนายเลื่อนบัวสุวรรณ กรรมการอำนวยการธนาคารศรีอยุธยา ผู้เคยไต่เต้าจากอดีตจับกังโรงสี ขึ้นมาเป็นบุคคลคอยดูแลด้านเศรษฐกิจของคณะทหารแห่งซอยราชครู ซึ่งนำโดยจอมพลผินชุนหวัน อีกทั้งนายเลื่อนยังคุ้นเคยกับท่านนายกรัฐมนตรีเยี่ยงจอมพลป.พิบูลสงครามอีกด้วย กล่าวคือวันหนึ่ง นายเลื่อนเดินทางมาตรวจงานธนาคารศรีอยุธยาสาขาอุดรธานี แล้วก็ไปสะดุดตาเข้ากับความงามของคุณคำนึงนิด ขณะที่เธอนั้นกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำงานอยู่ ประกอบกับในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ใกล้วาระงานฉลองรัฐธรรมนูญประจำปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทางราชการจะจัดให้มีการประกวดนางสาวไทยขึ้น นายเลื่อนเลยเกิดความคิดที่จะส่งพนักงานสาวของธนาคารไปเข้าร่วม จึงทาบทามคำนึงนิด ซึ่งเธอก็ไม่ขัดข้องค่ะ พอวันถัดมาคำนึงนิดจึงต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะไปฝึกฝนเตรียมความพร้อมขึ้นเวทีประกวดในช่วงวันที่ แปดถึงสิบแปด ธันวาคม ในการประกวดนางสาวไทยประจำปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมประกวดจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งรางวัลปีนั้นก็เป็นรางวัลรถเบนซ์ราคาเรือนแสนค่ะคุณผู้ฟัง แต่คำนึงนิดก็ไม่ได้รับตำแหน่งใดๆเลยนะคะคุณผู้ฟัง แม้ว่าคำนึงนิดไม่ได้ติดในตำแหน่งใดๆในการประกวดนางสาวไทยนี้ นายเลื่อนก็ไม่ได้ทิ้งคำนึงนิดนะคะ หมายมั่นจะส่งเสริมให้มีอนาคตแจ่มใส นายเลื่อนจึงพาคำนึงนิดไปฝากตัวเป็นบุตรบุญธรรมของจอมพลผินชุนอวันแห่งซอยราชครู ทั้งยังจัดหาบ้านพักตกแต่งทันสมัยแล้วก็มอบรถยนต์ราคาแพงให้แก่เธอ ช่วงนี้เองนายเลื่อนพยายามที่จะชักนำให้เธอได้รู้จักกับจอมพลป.และก็คอยที่จะเป็นกามเทพระหว่างสองคนค่ะคุณผู้ฟัง จวบจนวันหนึ่งนายเลื่อนเข้ามาบอกกับคำนึงนิดว่า จอมพลป.หลงรักเธอและปรารถนาจะได้เธอไว้เป็นคู่ครองอีกคน คำนึงนิดรับฟังครั้งแรกก็ตกใจเป็นอันมาก แต่เมื่อใช้เวลานั่งคิดนอนคิดอยู่สองสามคืนแล้ว เธอก็ให้คำตอบแก่นายเลื่อนว่า เธอคงไม่ปฏิเสธและยินดีที่จะเป็นอนุภรรยาของท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งหลังจากนั้นจอมพลป.ก็เลี้ยงดูคำนึงนิดเป็นอย่างดี จนมีเสียงครหาว่าท่านจอมพลป.เอาเงินหลวงไปปลูกบ้านให้อนุภรรยา และเอารถยนต์หลวงไปให้เมียสาวใช้สอย ซึ่งท่านนายกก็ตอบกลับว่า ทั้งบ้านที่คำนึงนิดอยู่ และรถยนต์ที่เธอขับ ล้วนแต่ซื้อด้วยเงินของเธอเองทั้งนั้น คำนึงนิดอยู่กับจอมพลป.มาราวได้สามปี ร่วงเข้าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย จอมพลป.ก็มีบุตรชายกับเธอ ท่านตั้งชื่อให้โดยเอาชื่อของพ่อกับแม่มาประสานกัน นั่นก็คือชื่อว่าคณาภิบูลย์ ซึ่งก็ต่างกับการเขียนของหม่อมราชวงศ์ชนสวัสดิ์ที่บอกว่าชื่อธนาภิบูลย์นะคะ และในช่วงที่จอมพลป.อยู่กินฉันผัวเมียกับคำนึงนิด ท่านผู้หญิงละเอียดก็ไม่เคยได้ขัดขวางหรือแสดงความหึงหวง โดยตัวคำนึงนิดเองก็ให้ความเคารพนับถือต่อท่านผู้หญิงภรรยาหลวงเป็นอย่างดีค่ะ หลังจากที่จอมพลป.โดนจอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารยึดอำนาจในวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อย ก็เป็นเหตุให้จอมพลป.ต้องระหกระเหินลี้ภัยไปต่างประเทศ ตอนนั้นคำนึงนิดเองก็อกสั่นขวัญแขวนไม่เป็นอันได้หลับได้นอน เอาแต่ห่วงใยสามีว่าจะประสบเคราะห์กรรมอันใดบ้าง จวบจนทราบข่าวว่าจอมพลป.ปลอดภัยแล้ว แล้วก็เดินทางไปพำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เธอจึงรีบเขียนจดหมายติดต่อไป และเรียนว่าเธอปรารถนาที่จะไปพำนักอยู่ด้วย คอยปรนนิบัติและช่วยแบ่งเบาภาระ ท่านจอมพลป.ตอบว่ายินดีให้ไปพบได้ เพราะตอนนั้นท่านผู้หญิงละเอียดซึ่งไปคอยดูแลจำเป็นจะต้องกลับคืนเมืองไทย เพื่อจัดการเรื่องทรัพย์สินต่างๆของจอมพลป.ให้เรียบร้อยก่อน ครั้นเมื่อตัดสินใจแน่วแน่แล้วคนึงนิดก็จัดแจงส่งบุตรชายไปอยู่ที่อุดรธานี ส่วนเธอโดยสารเครื่องบินเหินฟ้าสู่กรุงโตเกียว ครั้นไปถึงบ้านพักของท่านจอมพลในดินแดนแห่งแดนซากุระ ก็ได้เผชิญหน้ากับท่านผู้หญิงละเอียด ที่กำลังจะเดินทางกลับเมืองไทยพอดี ซึ่งคุณหญิงละเอียดเอ่ยปากกับเธอว่า เธอมาก็ดีแล้วจะได้ช่วยปรนนิบัติท่านจอมพล เพราะฉันจะต้องกลับไปจัดการธุระทางเมืองไทย แต่เมื่อเธอมาฉันกลับเมืองไทย คงจะมีคนกล่าวหาว่าฉันหึงหวงเธออะไรทำนองนี้ แต่ก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ในช่วงนั้นมีหนังสือพิมพ์หลายฉบับลงข่าวเชิงล้อเลียนทำนองว่าขนาดจอมพลป.ลี้ภัยอยู่ต่างแดน เมียแต่ละคนก็ยังอุตส่าห์สับเปลี่ยนไปหา และไปปรนนิบัติดูแล พอคำนึงนิดไปญี่ปุ่น ท่านผู้หญิงละเอียดก็กลับมาเมืองไทย ในยามที่คำนึงนิดพำนักอยู่กับจอมพลป.ในกรุงโตเกียว ถือเป็นช่วงเวลาที่เธอมีความสุขมาก บ้านพักนั้นไม่ได้มีแค่เพียงสองผัวเมีย แต่มีสิบตำรวจเอกนอบที่ติดตามท่านจอมพลไปจากเมืองไทย รวมถึงมีคนใช้ชาวญี่ปุ่น แล้วก็มีกุ๊กที่ทำกับข้าวฝรั่งได้อีกด้วย อีกทั้งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นก็มาคอยให้ความอารักขาอีกหนึ่งนาย ซึ่งคำนึงนิดได้เล่าให้จรูญกุวานนท์ฟังถึงความเป็นอยู่ของจอมพลป.ว่า จอมพลสุขสบายดี มีสุขภาพสมบูรณ์กว่าเดิมมาก ตื่นเก้าโมงเช้า รับประทานอาหารสิบโมง เสร็จแล้วดูหนังสือบ้าง ดูหนัง ดูละคร เล่นกอล์ฟบ้าง นอกจากนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนแรกๆมีคนไทย ข้าราชการสถานทูต นักเรียนไทย ไปเยี่ยมเสมอ ต่อมาท่านจอมพลห้ามไม่ให้ไปเยี่ยม เกรงจะเดือดร้อน ค่าใช้จ่ายต่างๆได้จากเงินยศจอมพลและลูกๆส่งไปให้ แต่บางคราวท่านจอมพลป.ก็บ่นคิดถึงเมืองไทย และคราวใดที่เกิดอารมณ์คิดถึงบ้าน จอมพลป.มักจะปรารภว่า ท่านเสียทีลูกน้องจึงไม่ขอกลับเมืองไทยขณะนี้ จะไปเที่ยวต่างประเทศอีกหลายแห่ง ในตอนสุดท้ายจะไปบวชที่ประเทศอินเดีย สามีชราและภรรยาสาวมักจะขับรถออกไปเที่ยวกันเนืองๆ บางทีก็ไปรับประทานอาหารที่ร้านของคนไทย จอมพลป.ใช้ชีวิตในโตเกียวโดยหลีกเลี่ยงการติดต่อกับคนไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับการเมือง ข้อกรหาที่ว่าท่านจะส่งสาวกมาปฏิบัติการใต้ดินในเมืองไทยนั้น เป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงเลยสักนิด ท่านจอมพลแทบจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ถึงบุคคลทางการเมืองไทย นอกจากนานๆสักทีจะเอ่ยขึ้นมาบ้าง เช่น พูดถึงจอมพลสฤษดิ์ตอนที่ไปทำการผ่าตัดม้ามในสหรัฐอเมริกา ด้วยความรู้สึกเป็นห่วง และเสียดายที่อายุยังไม่มาก แต่ต้องมาเผชิญกับโรคร้าย ก็เพราะจอมพลสฤษดิ์ดื่มเหล้ามาก จอมพลป.เคยห้ามปรามเสมอๆ แต่จอมพลสฤษดิ์ไม่เชื่อ ส่วนที่มีข่าวจากนายจารุบุตรเรืองสุวรรณในทำนองว่าพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์กับภรรยา ด่าทอจอมพลป.เสียเสียหายหาย คำนึงนิดบอกว่าดิฉันไม่เชื่อว่าจะเป็นไปตามนั้น คุณเผ่าและภรรยาคงไม่คิดประณามท่านแบบนี้เป็นแน่ เรื่องนี้อาจจะเป็นแผนของใครสักคนหนึ่งก็ได้ โดยต้องการจะทำลายความนิยมที่พรรคพวกของคุณเผ่ามีต่อจอมพลป.ซึ่งสำหรับท่านจอมพลป.แล้วยังคงชื่นชมพลตำรวจเอกเผ่าในฐานะผู้กตัญญูรู้คุณคนอยู่ตลอด จอมพลป.มีปณิธานว่าถ้ารู้สึกเบื่อญี่ปุ่น อาจจะเดินทางไปพำนักในสหรัฐอเมริกา เพราะมีชาวอเมริกันซึ่งเคยชอบพอกันมาชักชวนให้ไปอยู่ด้วย ส่วนข่าวที่ว่าท่านจอมพลป.จะไปพำนักอยู่ในฝรั่งเศสนั้นเป็นไปไม่ได้ เมื่อคำนึงนิดกลับมาเมืองไทยในวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยเอ็ด แจ้งเหตุผลว่าบุตรสาวของจอมพลป.คือจิรวัฒน์และก็ราชนิบูลจะไปพำนักอยู่แทน อีกประมาณสองเดือน เธอจะตั้งใจเดินทางไปหาจอมพลป.อีก โดยจะรวบรวมเงินจากการให้คนมาเช่าบ้านและก็ขายรถยนต์ เพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายตอนที่อยู่โตเกียว และในช่วงนี้เองคำนึงนิดได้ให้กำเนิดบุตรชายของจอมพลป.อีกคนค่ะ จอมพลป.ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยครองรักกับคำนึงนิดมาได้ราวๆประมาณสิบปี ซึ่งเป็นอันว่าความรักระหว่างอดีตนายกรัฐมนตรีกับสาวชาวอุดรธานีก็ปิดฉากลงค่ะคุณผู้ฟัง นั่นคือเรื่องราวชีวิตรักของจอมพลป.ผู้มีนโยบายผัวเดียวเมียเดียว แต่ท่านก็มีมากกว่าหนึ่งเมียค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เดอะ วัน ซีโร่ วัน ดอท เวิลด์ วิกิพีเดีย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ